โอ้ สิเอาบอนไปปลูกนะพี่น้องเด้อ บอนใหญ่ๆ หลายๆ ใหญ่ๆ ไปปลูก นี่ขุดปลูกบอนนะนี่ ปลูกบอนเหมือนกัน ปลูกบอนแล้วกว้างเหมือนกัน ขุดยาวๆ มา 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 พี่น้องมาปลูกนี่ ปลูกบอนเนี่ย ปลูกบอน วิธีปลูกง่ายๆ เนี่ย ดินน่ะเอามาใส่นี่ ปลูกบอนมาหั่นมาเนี่ย ใส่นี่แหละ ขุดเลิกๆ นี่แหละ หลังจากขุดเลิกๆ แล้วก็มานี่แหละ เอาผ้าดำเนี่ยมาใส่ มาปลูกบอนกันเนี่ย เอา กว้างเท่าใด กว้างเมตรครึ่งบัดนี้ กว้างเมตรครึ่ง เอา ยาว 2 เมตรนี่ฮะ เปิดน้ำใส่ก่อน ปลูกบอน ขุดเลิกๆ แล้วพี่ น้ำใส่ โอ้ นี่ ขุดเอาเหง้ามันเลยเนาะ ปลูกแบบนี้แหละ อ่ะ นี่ ขุดเหง้าออกไปเลย ไปปลูก เอาออกตัดใบออกมันบ่
เนาะ มันเป็นตัดบ่ตัด
เอาเหง้ามันนี่แหละไปที่ นี่เหง้ามัน โอ้ นี่ก็ปลูกไว้หน่อยเด้เนาะ นี่ ถางมัน อยู่เมืองหนาวแท้ยังอยู่ได้เนาะ เก่งเก่งเก่ง เอ้ โอ้ แหนงแบบนี้ก็ได้ เออ คักคักเนี่ย
มันแหนงมัน
โอ้ บอนนี่พันธุ์เหนียวขึ้นใหญ่แท้ใหญ่วายเนาะ ใหญ่เนาะ ใหญ่ล่ำบอกใหญ่ๆ นี่คือ โอ้ หุ่นแหนงมันก็ลกไปได้เด้อ ไปปลูก ปกติใส่ดินอย่างนี่ปลูกนี่ คือดำปื้อดีแท้
ขี้งัว
ดินธรรมดาก่อนปลูกใส่ดินธรรมดาก่อนเลยสิ หลังจากนั้นตั้งตัวได้ใส่ขี้งัวไปซั่น โอ้ งามเนาะ โอ้ นี่นี่นี่ขุดมาแล้วเฮา โอ้ เหยียบปุ๊บปุ๊ซื่อๆ ตัวเนี่ยเนาะ
มันลื่นเลย
เออ นี่ นี่ ซ้ำดำหน้าไอ้แต่ละ มักแบบไหนก็ใส่เลยเป็นแถวเป็นแนว เออ เลยเบิ่งหมด เอาใส่เพิ่นเอา ขอสำคัญน้ำ เอาปลูกใส่ดินซะก่อนที่แรกนี่ นี่ เอาพุ่น เอาลงไปพุ่น แถวนี้มันดินคักเด้เนาะ เนาะ ดินแถบนี้ ดินภูเขาพุ่นเด้นี่ มีหินพร้อมเนาะ หินหลายเนาะ
มันดินแต่ก่อนมันเป็นดิน
นี่นะ
คอกเป็ดเด้
โอ้ คอกเป็ดเก่าซั่นมาเนี่ย ปลูกเอาแบบห่างๆ กันหน่อยหนึ่งก็ได้ ซ้ำดำนาเลยพี่น้องเอ้ย ที่ห่างแต่เต้ามักดอก มีพันธุ์หน่อยพันธุ์หลายซ้ำไรก็ใส่
โอ้ย เลย ข้าวเดียวมันเต็มเลยนะ มันบ่ทัน
ปลูกมาโดนมาเลย เดือนกว่าขึ้นเลยเห็นปะ
ขึ้นความร้อนความหนาวนี่แหละ
เออ
ร้อนหลาย ขึ้นหลายนี่แหละ
ข้อสำคัญนี่ นี่บ่ ต้องมีผ้ายางรองข้างล่างกันเนาะ ทางยางกันน้ำไปเนาะ
โอ้ยเขาบ่อยากเปลืองน้ำก็ใส่แล้ว
โอ้ว่า
ถึงเงินหลายอยากซื้อน้ำก็พอแพงน้ำก็เอาหมดแหล้ว
เปิดใส่แล้วบัดนี้ นี่ประหยัดน้ำในตัวเนี่ยเอาใส่น้ำเพื่อ
ถ้าบ่ใส่แต่มันบ่พอได้หดหลาย
น้ำมันได้ซึมลงไปเนาะ
ถ้าบ่ได้หดหลายน้ำ
ต้องควบคุมน้ำได้บ่ง่ายซะ นี่ซ้ำดำหน้านะเอานี่ปักใส่หลอดพี่ โอ้คักได้นี่เนาะ ยังงามเลยผลลมปูปูปูปานดำหน้ามาเอาผล นี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย พอมันตั้งตัวได้แล้วเขาก็เอาขี้งัวมาใส่หวานไปติ โอ้ นี่แหละ วิธีการปลูกง่ายๆแต่ได้ผลได้นี่ ขอสำคัญหลังคาของพี่น้องหลังคาไปเดี๋ยวพยายามมาคุ้มได้นี่เนาะ อย่างเราคุ้มไว้ความหนาวได้ไม่กาความหนาวมันนั่นหนาวมา มันสิได้กินมัดปีเนาะ ง่ามมัดปีได้พี่ ได้เรียบร้อยแล้วโค้งหลังคามีเหล็กพร้อมตัวนี้มี ใส่ลวดพร้อมตัวนี้เนาะใส่ลวดพร้อมนี่ ครับเสีย โอ้ปานดำหน้าพี่น้องเอ้ย เนื้อที่มันเป็น กว้างเมตรกว่าตัวนี้เนาะกว้างเมตรกว่าแล้วก็ยาวประมาณ2 เมตรนี่เฮ็ดหลุมไว้ มาปลูก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดแก้วโอดแก้วหยังก็ได้ได้เลยเนาะ เฮ็ดได้หลายอย่างอ้อมบอนอย่างแซ่บอ้อมเวียดนามก็แซ่บเลยเนาะบอนนี่ คักโอ้ดินดำดีใช่ปะ
ได้เราอ่อนไปน้ำเขาไปแบบบ่แม่น
บ่แม่นปะ
ทูนเขาไปต้ม
โอ้ทูนเนาะ บ่คือกันเนี่ยบ่
ว้าย ก็บ่คือเนาะทูนเจ้ากินดิบมันได้อันนี้มันคัน
อันนี้บอนนั่นบ่นี่นี่บอนนี่เอ้า นี่ โอ้เอาไหลจังซั่นก็ปลูกได้บ่ไหล โอ้เขาจะมีแหนงมีนอได้หมดตัวนี้เนาะ นี่เอ้า นี่มีกระถางปลูกใส่กระถางก็ได้ได้เนาะ
ได้
เจาะหูบ่
เอาสิไปเจาะแน่
บ่ต้องเจาะเอาหูติบ่ต้องเจาะหูเด้อบ่ต้องเจาะหูต้องการน้ำมาท่านว่าเปียกแห้งได้แห้งดี
ของบอนมันบ่ต้องการน้ำมันขังน้ำตลอด
เออ นี่ ยิ่งสีก็ได้ซ้ำดำหน้าตัวนี่เนาะ <laughs> โอ้นี่ ค่อยเบิ่งอีกเดือนหนึงประมาณนี้ ได้ผลบ่ได้ผลถามเบิ่งกันนี่ บ่ฮอดเดือนวะ
ฮ้อน
หลังจากมันตั้งตัวได้แล้วเฮาก็มาใส่ขี้งัว
ปิดปุ๊บมันขึ้นไปแล้วนะ
เหรอ เดี๋ยวถามเบิ่งกันมันเป็นได้ไดนี่ ที่ อลังการงานสร้างเลยตอนนี้
สิเบิดเท่านั้นนะพี่น้อง
เออนี่ปลูก โอ้คักเลยเนาะมีหอหลังคาใส่พร้อมเอา คักบ่เจ้า
บ่ได้เอาฝังตัวนี้
นี่มุมพี่เลยนี่โอ้คักเลย นี่เต็มพอดีสถานที่ เฮาเบิ่งมันคือจังอันนั้นเนาะบ่ได้แท้เอามาหน่อยๆมันบ่แม่นน้อยเด้เนาะเต็มผลเลย นี่ ขึ้นเต็มนี่ก็บ่หวาดบ่ไหวกันแหละอย่างงามเลยต้น เบิ่งต้นมัน โอ้ ใส่ผีพร้อมพี่ผ้าเขียวพร้อมเอา ผ้าดำเข้าไปผ้ายางใส่เอาพี่ ถือว่าแล้วแล้วบ่ได้ปลูกนี่ ห่วย บ่ถึง5 นาทีตัวนี่เนาะปลูกง่ายแต่เหยียบตัวเหยียบใส่ตมแล้วก็แล้วต้นนี่เนาะ ขอสำคัญอากาศเด้อนี่
น้ำไหลมันเด้อแบบ
น้ำก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะน้ำอยู่นี่แหละ พี่ เปิดน้ำใส่บาด นี่ ซ้ำนี่ก็ถือว่าปลูกเป็นอันเสร็จวิธีปลูกแล้วเนาะถามว่าเบิ่งกันเราเป็นอะไร โอ้เดี๋ยวบอนไปปลูกนะพี่น้องเด้อบอนใหญ่ๆหลายๆใหญ่ๆนี่แหละเอาไปปลูกที่ จะปลาบอนต้นเนาะพี่ นี่บอน เดี๋ยวไปปลูก นี่ โอ้ต้นนี้ใหญ่เลย